เจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ ร้านลูกปัดกาดหลวงเนาะวันนี้เราจะมารีวิวเอ็นยืดเนาะ เป็นเอ็นสำหรับร้อยลูกปัดนะคะแต่เป็นเส้นแบนเนาะเรามีทั้งเส้นแบนแล้วก็เส้นกลมนะคะเอ็นม้วนไม่เต็มเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ตัวนี้30 บาทม้วนไม่เต็มสีขาวตอนนี้เหลือสีม่วงนะ ตัวนี้เป็นส้มเข้มเนาะ ม้วนเต็มจะเป็นด้านล่างนะคะม้วนไม่เต็มเป็นด้านบนเนาะก็ต่างกันเยอะนะถ้าไอตัวที่ไม่เต็มมันจะบางๆเลยอะค่ะนี้60นะคะ ใครใช้เยอะๆซื้อแบบนี้คุ้มกว่านะคะ60 บาทชมพูตัวนี้นะ ชมพูอ่อนม้วนใหญ่ อันนี้เขียวเข้มนะน้ำเงิน เป็นม่วงเข้มนะ ตัวนี้เป็นม่วงอ่อน สีแดงม้วนเต็ม60 บาทนะคะ เหลืองทองนะคะ อันนี้น้ำเงินอ่อนเนาะ อันนี้คือสีบานเย็นนะ สีตองอ่อนนะคะ สีดำม้วนเต็มนะคะ สีน้ำตาลม้วนเต็มนะคะ อันนี้คือม้วนเต็มนะคะลูกค้า ม้วนเต็มตัวนี้25ม้วนเนาะ750 บาทนะคะแต่ถ้าม้วนไม่เต็มเนี่ย มันมีเท่ากันเลยจำนวนนะแต่ราคา375 บาทนะคะคอตตอนไม่เคลือบเนาะ เล็กสุดจะเป็นเบอร์ 0.5 นะคะสีดำเป็นแบบนี้นะ อันนี้เบอร์ 0.5 นะคะลูกค้า1ม้วนมีประมาณ100 เมตรนะคะสีน้ำตาลนะ น้ำตาลเบอร์ 0.5 น้ำตาลเนาะเบอร์ 1 นะคะ 1.0 น้ำตาล 1.5 นะคะตัวนี้ราคา150 บาทเบอร์ 1.5 สีดำราคา150 บาทเท่ากันนะคะแดง 1.5 150 บาทเหมือนกันเนาะสีดำ 2.0 ราคา200 บาทนะคะแดงขนาด2มิลนะคะราคา200 บาทต่อไปเป็นคอตตอนเคลือบนะคะตัวนี้เป็น 0.5 นะคะตัวนี้เป็น 1.0 แล้วก็ 1.5 เนาะน้ำตาลเคลือบตัวนี้ ขนาด 0.5 ราคา250 บาทสีส้มแสด 0.5 มิลสีม่วง <laughs> สีชมพู 0.5 นะคะสีแดง 0.5 นะคะ สีน้ำเงิน สีเหลืองนะคะ สีเขียว นี่คือสีเหลืองสะท้อนแสงเนาะสีขาวเนาะ ตัวนี้เป็นสีใหม่นะคะ ขาว 1.0 สีครีม ส้มแสดนะคะ สีน้ำเงิน สีเหลือง ม่วงนะคะ สีแดงนะคะ สีดำ สีขาว ตัวนี้350 บาทนะคะ ขนาด 1.5 สีดำ สีน้ำตาล สีเหลือง สีน้ำเงิน อันนี้เป็นน้ำเงินเข้มนะคะ สีชมพู ฟ้าอมเขียวนะคะ เขียวสะท้อนแสง สีส้มสะท้อนแสง วันนี้แม่ค้าขอตัวไปจัดออเดอร์ก่อนเนาะ ยังไงเจอกันใหม่พรุ่งนี้ 10:30 นนะคะ สวัสดีค่ะ